สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านเข้าสู่รายการ PerFect Guide นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปละละสหารแนะนำสถานที่ที่สำคัญ สถานที่ที่น่าไป สถานที่ที่จำเป็น ทุกตรอกซอกซอยหลืบรูและทุกอนู เราจะพาคุณไปเพราะเราคือชาว PerFect Guide ครับ วันนี้เลยครับอยู่กับผมเลยเหยียนคุง Thotsaporn Saengklan นะครับมาแบบเกาหลีเกาหลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นโคโยชิวะแบบคิโมโนคิโมโนนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยมาอัพคลิปดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ใกล้จะอ่าใกล้ช่วงสอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ แน่นอนครับว่าต้องได้เกรด เอ แน่ๆนอนอ่า อย่างครั้งที่แล้วครับที่ผมได้บอกถึงในเรื่องของการอ่านหนังสือนะครับในการเคล็ดลับต่างๆ ในการช่วยในเรื่องของการจำแน่นอนครับก็หวังว่าคงจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอทุกคน get A สาธุสาธุ ก็ขอทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ ขอให้ได้ เก้าสิบ up แปดสิบ up นะครับ คะแนนเกรดออกมาจะได้ดีๆนะครับ ครับวันนี้ครับผมไม่ได้มาบอกเทคนิคนะครับในเรื่องของการสอบ แต่ว่าวันนี้ผมจะพามารู้จักเพื่อน อ่าเพื่อนอะไร เฮ้ยเพื่อนข้างบ้านหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนคนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ วันนี้ครับเป็นเพื่อนที่เราแบบว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจ ก็เป็นเพื่อนสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับ มีการเลี้ยงสุนัขบ้าง เลี้ยงแมวบ้าง เลี้ยง ferret บ้างอ่าสงสัยใช่ไหมครับ ferret เป็นยังไง เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวคล้าย ๆ กับพังพอน เนาะก็ครั้งที่แล้วผมไปเดินจตุจักรมาก็เห็นมาตัวละสี่พันห้าโอ้พระเจ้าตัวละสี่พันห้าแพงมาก แต่ว่ามีตัวหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีด้วยเหรอสัตว์เลี้ยงตัวนี้อ่ะมันคือ Prairie Dog รู้จัก Prairie Dog ไหมครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นหน้าตามันมันแปลกๆอะมันกับตุกุยตุกุยเออน่ารักดี แต่วันนี้ครับผมจะพามารู้จักเพื่อนที่อ่าเป็นสัตว์เลี้ยงสวยๆงามๆนั่นคือปลาคาร์ฟของผมนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อปลาคาร์ฟของผมกันนะครับแหมแป๊บหนึ่งนะ และนี่ครับคือน้องปลาคาร์ฟของผมนะครับ ทั้งเก้าตัวอ่าทำไมต้องเก้าตัวด้วยครับ เขาบอกว่าเก้าเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขมงคลนะครับของคนจีน ที่เขาบอกว่าเอ่อเลขเก้าเป็นเลขนำโชค จะช่วยในเรื่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของโชคลาภความหมายลึกซึ้งที่แบบก้าวไปข้างหน้าก้าวไปสู่อนาคตที่ดีนะครับ ซึ่งปลาคาร์ฟนะครับในภาษาจีนน่ะก็จะมีคำพ้องเสียงหนึ่งพ้องเสียงนะครับ ที่แปลว่าหยูคำว่าหยูนะครับ ตัวนี้ก็แปลว่าปลา แล้วก็จะเป็นคำพ้องเสียงอย่างที่บอกนะครับ ก็คือหยูที่แปลว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับอ่า เป็นไงครับ วันนี้ได้คำศัพท์ภาษาจีนไปอีกหนึ่งคำ ถามว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟยากไหม ก็ตอบได้เลยนะครับว่าไม่ค่อยยาก แต่ว่า จะต้องใช้ทุนทรัพย์นิดนึงเนาะ ก็มันก็จะมีในเรื่องของอาหารของเขานะครับ แล้วก็มีเครื่องปั๊มน้ำ อ่า จะมีเครื่องปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำนะครับ ที่ เอ่อ เวลาเขาแบบขับถ่ายนะครับ จะช่วยในกรองน้ำให้สะอาดมากยิ่งขึ้น ปลาคาร์ฟครับเลี้ยงไม่ยากครับ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนิดนึง และนี่ครับก็คืออาหารของเขาที่ผมเลี้ยงนะครับ โอเค มีอาหารแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงให้น้ำปลาบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยใส จะมีน้ำยาอีกตัวหนึ่งครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ เห็นไหมเขาก็บอกอยู่ว่าน้ำใส จะเป็นลักษณะสีออกน้ำเงินน้ำเงินครับ เดี๋ยวผมเหยาะให้ดู เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับมันจะไม่ทำลายปลานะครับ ไม่ทำลายปลา จะเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตรงเกล็ดปลาด้วยกำจัดหมัดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยละกันกับน้องปลาคาร์ฟของผม และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบปลาคาร์ฟเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยกับเลี้ยงแล้วก็ได้เป็นแบบเป็นฮวงจุ้ยด้วย เป็นแบบว่าถือแบบคนจีนด้วยเนาะ ก็ดีอ่ะ เออเนาะ ก็พูดได้คำเดียวว่าดี แต่คราวนี้ครับเขาบอกว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยเลี้ยงยังไงให้เลี้ยงให้สนุก อ๋อสงสัยกันไหม เลี้ยงไงให้เลี้ยงสนุกอ่ะ ถูกปะ เออ แต่ถ้าสนใจนะ ก็ต้องติดตามในเทปหน้าว่าผมจะเลี้ยงปลาคาร์ฟยังไงให้สนุก ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะเวลาใกล้จะหมดแล้ว ก็จริงๆอยากจะทำให้ดูเนาะ แต่ว่าเวลาหมดแล้ว ยังไงก็พบกันในคลิปหน้าเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ที่สนับสนุนตลอดมา เป็นผู้ใหญ่ใจดีตลอดเลย ถ้าไม่มีก็คงไม่มีรายการในวันนี้ สำ- สำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานชาว Perfect Guide ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน และวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, all I wanna do. Yeah, yeah, all I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, yeah, yeah.